ครับ จะใช้แบบเหรียญ 10 ครับ หยอด มาแล้ว ครับ ดูกันแบบใกล้ๆ ครับ ให้ทั้งนกให้ทั้งปลาครับ ว้าว มาเยอะแล้ว มานี่ มานี่ มาใกล้ๆ มาจับหน่อย เฮ้ย มันตกใจอะไรครับ นี่ก็จะเป็นเรือขายผลไม้นะครับ ขายผลไม้ ขาย เรือขายผลไม้ครับ เดี๋ยวผมจะหยอดเหรียญให้อาหารปลา อันนี้หยอดเหรียญยังไงครับ
ค่ะ หยอดเหรียญค่ะ 10 บาท
10 บาท แล้วเอาอะไรใส่ อ๋อ มีถังใส่ มันออกมายังไงครับเนี่ย ถังอันนี้เหรอ นี่ครับ นี่ อ๋อ ไปทันสมัยครับ ทันสมัย มีเนาะ เหรียญ 10 ครับ จะใช้แบบเหรียญ 10 ครับ หยอด มาแล้ว ดูได้เยอะอยู่เหมือนกัน โอเค ประมาณนี้ครับ ดี นั่งให้ตรงนี้เลยดีกว่าครับ ครับ ดูกันแบบใกล้ๆ ครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับ ใกล้จะเย็นนะครับตอนนี้ กินน้ำก่อนครับ มันจะอิ่มเหรอเนี่ย ปลาตั้งเยอะนะครับ ให้อาหาร10 บาทมันจะอิ่มหรือเปล่าครับ เพื่อนๆก็คิดดูครับ ช่วงนี้ก็จะประมาณเกือบ4 โมงแล้วมั้งครับตอนนี้ ก็ ชิวๆอยู่คนเดียวแล้วครับเนี่ย นั่งให้อาหารปลาชิวๆอยู่ที่ท่าเรือนะครับ ท่าเรือ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะครับ ปากมาด้วยอาหารปลาเม็ดเล็กๆครับ อ้าวกินเท่าที่มี กินกันเท่าที่มี เดี๋ยวให้นกบ้างครับ นะครับ นกก็มากิน ให้ทั้งนกให้ทั้งปลาครับ ว้าวมาเยอะแล้ว นี่ อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะ นะครับ มานี่มานี่ มาใกล้ๆมาจับหน่อย เดี๋ยว ให้ทั้งนกให้ทั้งปลา ไม่กล้าเข้ามาครับอยู่ไกลเกิน ให้ทั้งปลาให้ทั้งนกครับ นี่ บรรยากาศดีครับผมว่าถ้าไม่มีแดดไม่มีอะไร ก็จะมีเรือเล็กครับ กำลังวิ่งมาครับ สวายเผือกครับนู่นครับ อยู่ไกลเลย ไม่มาใกล้เลยครับ นะครับ ว้าว ว้าวว้าวว้าว โป๊ะคงเคงครับ เฮ้ย มันตกใจอะไรครับ นี่ครับวันนี้ก็ไม่อะไรมากครับก็มา ที่ตลาดน้ำสองคลอง วัดตลิ่งชันนะครับ นี่ครับ ก็บรรยากาศก็ดีครับ นี่ผมอาจจะมาช่วงที่ว่า คนเขากลับกันหมดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเห็นคนนะครับไม่ค่อยมีคน นี่ก็จะเป็นเรือ ขาย ผลไม้นะครับ ขายผลไม้ขาย เรือขายผลไม้ครับ นะครับเขาจะไม่ขับเรือมาใกล้นะครับ เพราะว่าเขารู้ว่าตรงนี้ มีปลานะครับเขาจะขับริมๆนะครับ ไม่ให้ ใบพัดเรือไป ตัดตัวปลาหรือว่าอะไรครับเพราะว่ามันอยู่กันเป็นฝูงครับนี่ อยู่กลางแม่น้ำนะครับ เราก็เลยขับไปนู่นครับ ริม เขารู้ว่าตรงนี้มีปลามีคนมาให้อาหารปลานะครับ เขาก็ไม่ขับมาตรงกลางนะครับ เขาก็ขับไป ริม ทางนู้นครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายอะไรอีกนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวผมก็จะ กลับแล้วครับ